เฮ้สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่แฟร์ในช่วง Super Art อีกแล้วครับผม แหม สัปดาห์นี้ก็จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายของพี่แฟร์แล้วนะครับหวังว่าน้องๆก็จะคิดถึงพี่แฟร์นะอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้ก็มีไม้หนีบมีเข็มหมุดแล้วก็มีหนังยางครับผม ขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะเอาไม้หนีบกับเข็มหมุดเสียบเข้าไปตรงรูตรงนี้ครับผมพี่แฟร์ก็ทำมา2อันนะครับแล้วก็จะเอาน็อตมาเจาะรูแบบนี้นะครับเอาไม้หนีบมาหนีบไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หมุนให้มันเข้าหากันอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเข็มหมุด2เข็มนะครับมาเจาะรูกว้างประมาณนี้นะครับให้มันตรงกับ ไม้หนีบของเราครับ และหลังจากนั้นเราก็จะเอาหนังยางของเรา มาทำแบบนี้ครับ เอาไว้ให้แน่นๆเลยนะครับทั้งสองข้างเลยครับ ถ้าทำเสร็จแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันสามารถที่จะโยงแบบนี้ได้หลังจากเสร็จตรงนั้นนะครับเราเอาเข็มหมุด มาปักไว้ตรงไหนก็ได้เลยให้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่พี่แฟร์มีหนังยางไว้ตรงนี้ด้วยกระดานเสร็จแล้วเราก็จะเอาหลอดสีมา ติดกาวแล้วก็มาแปะไว้บนกระดานแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหลอดชิ้นเล็กๆแบบนี้วางบนกระดานนะครับแต่อย่าลืมติดกาวนะครับหลังจากที่พี่แฟร์ติดกาวเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นี่เดี๋ยวพี่แฟร์ก็ตกแต่งเพิ่มเนี่ยใช้สันแฟ้มมาติดขอบด้วยนะครับ และของขวัญชิ้นสุดท้ายของเดือนนี้ก็คือเกมพินบอลอันนี้ครับและเกมพินบอลก็ต้องมีลูกแก้วเพื่อที่จะเล่นเกมได้นะครับ ซึ่งพี่แฟร์ก็จะมอบให้กับผู้โชคดีที่เกิดอยู่ในเดือนมิถุนายนและเป็นสมาชิก Facebook ของ Superjeew นะครับยินดีด้วยครับผมเย้ อาทิตย์หน้าก็จะพบเจอกับดาราคนใหม่ดาราคนนั้นจะเป็นใครก็ต้องรอติดตามนะครับแต่สำหรับพี่แฟร์ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะน้องๆ